ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า FC
นี่ฮะพี่เขามาเก็บขยะ ทุกวันเลย
วันนี้ผู้ให้ No.1 จะทำอะไรนะ ท่านเอ็ก
ขยันมากเลยผมจะให้
ท่านเอ็กมีเซอร์ไพรส์ให้พี่เก็บขยะแล้ว
เป็นน้ำใจ
โอ้ เอาน้ำไปให้พี่เก็บขยะด้วย น้ำใจ ไม่เคยหมดจริงๆท่านเอ็กผู้ให้ No.1 ที่สุดในโลกเลย แจกให้ทุกคนเลย
ครับนะครับนิดนึงเหนื่อยอ่ะร้อนไม่เหนื่อยแต่มันร้อน เก็บทุกวันเลยนะในซอยครับ ผมครับ
น้ำใจไม่เคยหมดจริงๆท่านเอ็กผู้ให้ No.1 ตลอดกาล จบแล้วดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่ 50,000 sub เย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ50,000 sub ไปด้วยกัน